เปิดตัวแบบอเลท่อหล่อเท่กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับการรีวิวตัวละครใน map Skibidi Tower Defense เช่นเคยนะครับ ซึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไอตัวที่พี่จะรีวิวเนี่ยมันเอาไอ้เจ้า King Scientist มาแทนแล้ววะ King Scientist Clockman 599 Robux โอ้โห จำนวนการซื้ออย่างเยอะ เดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันเนาะ คือจริงๆเนี่ยพี่จะมารีวิวเจ้า Glacier ไอตัวของไอวันก่อนที่เพิ่งเอาออกไปนะครับ ไอตัวนี้นี่ตัวเนี้ย เอาแล้วมันก็หาซื้อไม่ได้ดิ เอาแม่งเอ้ยแม่งเอาออกไปแล้วด้วย <laughs> เอาออกไปแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งได้ตัวละครมา ก็เดี๋ยวรีวิวไปก่อนละกันนะ เดี๋ยวนะ มันชื่อว่าอะไรวะ นี่ Glacier Titan Cameraman นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเติมเช่นกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าด้วยเนาะ ตัวนี้นะครับเขาไม่ได้บอกถึงความสามารถอะไรเลยเนาะ หลักๆก็แค่ DPS 75,000 นะครับ นอกนั้นพวก skill กดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีบอกเนาะ แล้วก็มีคนซื้อถึง 8,000 ตัวคิดดูดิ มันเป็นตัวเติมนะทุกคน ตัวเติมที่ราคาสูงมากๆเลยรู้สึกช่วงนี้กลับมาเปิดทีเจ้าของแบบอู้ฟู่เลยนะ อ๋อแล้วพี่เพิ่งได้ตัวนี้มาอัปเกรด Titan Santa นะครับ รวมถึงเจ้า Candy Drill ด้วย 2 ตัวนี้ก็เดี๋ยวรีวิวในอนาคตละกันนะครับ Candy Drill Titan ก็เดี๋ยวทยอยทยอยรีวิวแหละ ซึ่งแบบนี้เนี่ยช่วงนี้อาจจะลงติดต่อกันหน่อยแบบวันละคลิปเลย เพราะตัวละครใหม่มาเยอะจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตต่อไปเรื่อยๆไหม หรือว่าจะอัปเดตแค่ช่วงนี้แล้วหายอีกหรือเปล่า ก็ขอรีวิวไปก่อนละกันเนาะ ส่วน map อื่นๆอย่าง Tower Defense X อะช่วงนี้คือพี่กำลังฟาร์มอยู่ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ขอฟาร์มเสร็จก่อน เพราะแต่ละตัวใน TDX นี่ใช้คริสตัลเยอะๆ แล้วก็พี่ฟาร์มแบบไอ้ด่านกิจกรรมอะตาละ 200 มันไม่เยอะมากเนาะ อ่ะเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาเราไปรีวิวตัวละครกันเลยดีกว่านะครับ เอ้ยทำไมขึ้น AFK วะ อ๋อ ของพี่มีจอ 3 อัน ถ้าเอาเมาส์ไปจอซ้ายจอขวามันก็ขึ้น AFK แล้วเนี่ย โอ้เพิ่งรู้เลย ก่อนไปเริ่มนะครับ ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และใครสนใจบริการซื้อตัวละครแบบนี้เนี่ย ก็ขอฝากร้านค้า Bew PaKorn บอนปะกิวไว้ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปร้านค้าบริการ Roblox ที่รับเติม Robux ถูกกว่าเติมเอง ซึ่งราคาถูกและเริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้น นอกจากเติม Robux แล้วยังมีบริการ map ต่างๆ อีกด้วย มีตั้งแต่ไก่ตันยันบริการซื้อขายตัวละคร และยังมีบริการรับเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเติมเอง อย่างเช่นเกม ROV โดยเริ่มต้นที่ราคาแค่ 11 บาทเท่านั้น ก็ถ้าหากคิดถึงบริการต่างๆ ก็อย่าลืมคิดถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ ก็โดยความที่ Glacier Titan Cameraman เนี่ยใช้เงินในการลง 3,500 เพราะงั้นต้นเกมพี่ขอใช้ตัวนี้แบกไปก่อนละกันเนาะ อ่ะเต็มตัววางระยะโจมตีก็ไม่ได้กว้างมากแต่ไม่ได้แย่นะ อ่ะวางไปเลยเลเวล1นะครับ damage 4,000 ระยะ 60 cooldown 1 วิ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยจริงๆดีไซน์พี่ว่ามันดูดีนะ ไม่ได้แย่เลย ถือว่าโอเค แต่ว่ามันดูไม่มีอะไรเป็นพิเศษแบบในเรื่องการโจมตี ใช้เงิน 2,000 ในการขึ้นเลเวล 2 นะครับ แล้วก็ตัวละครถ้าสะสมถึงเลเวล 4 จะมี skill ด้วย เลเวล 2 damage 8,000 ระยะ 60 cooldown 1 วิ ใช้ 5,000 ขึ้น 3 เลเวล 3 damage 10,000 ระยะ 65 cooldown 0.8 DPS 12,500 นะครับ ไอตัวนี้ยังไม่มี trial นะ ก็คือไม่มี buff เลย ซึ่งถ้าดูจากปกติพี่ว่า Frozen Camera Man ไอตัวฟรี ไอตัว epic ธรรมดาเก่งกว่าว่ะ <laughs> เนี่ยมันดูตีไม่เข้าไม่ทันจริงนะเนี่ย เอ๊ะ ทำไมดูกากแปลกๆวะ บิ๊กบัตยังดูดีกว่าเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยว สถานการณ์ไม่สู้ดีว่ะ มันตีเป้าหมายเดี่ยวใช่ไหม โอ้แย่แล้วว่ะ ใช้เงิน 7,500 ขึ้นเลเวล 4 คือมันตีเป้าหมายเดี่ยวแล้วก็ DPS แค่ 12,500 อ่ะ มันดูกระโปกมากเลย เลเวล 4 damage 20,000 นะครับ ระยะ 65 cooldown 0.67 DPS damage วิละ 30,000 นะครับ หรืออาจจะเพราะว่าตัวอื่นพี่ใส่ Trial เพิ่ม buff เพิ่มสถานะมาวะ ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นปะ <laughs> เฮ้ยมันดูไม่เก่งจริงนะเนี่ย มันดูแปลกๆว่ะ อาจจะเป็นกลางเกม late game หรือเปล่า แล้วก็ใช้เงิน 15,000 นะครับในการขึ้นเลเวล 5 แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอทำการสะสมตัวละครเนี่ยให้ขึ้นเลเวล 4 ก่อน จะได้ดูว่า skill ทำอะไรได้ด้วย อันนี้พี่รีวิวแบบจริงจังนะเนี่ยแบบจริงจังจริงใจเลย ถ้ากากก็คือกากนะ ในส่วนตัวตอนเนี้ยถ้าพูดถึงช่วงต้นเกมกลางเกมตอนนี้พี่มองว่าไม่เก่ง ค่อนข้างไปในทางที่กากเลยแหละ เพราะว่ามันตีเป้าหมายเดี่ยวอะใช้ลำแสงยิงจากกล้องบนตาอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองเก็บเงินขึ้นเลเวลต่อไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ขึ้นเลเวล 5 นะครับ เลเวล 5 ใช้เงิน 15,000 damage 36,000 ระยะ 80 cooldown 0.5 นะครับ เป็นเลเวลสุดท้าย DPS เนี่ยอยู่ที่วีละ 72,000 ก็ยังโจมตีเป้าหมายเดี่ยวเหมือนเดิมว่ะ เอ๊คืออย่างตัว Frozen Cameraman ไอตัว epic ที่หาง่ายๆอ่ะ มันก็ยังแบบโจมตีโดนหลายตัวใช่ไหมล่ะ อันนี้มันโดนตัวเดียวเว้ย ดูกำๆไงก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองวางเพิ่มดิ น่าจะวางได้หลายตัว หรือว่าเขาจะเน้นแบบว่าปริมาณในการลงเยอะ แล้วก็ใส่ trial ที่มันเพิ่ม damage จะได้เคลียร์ทีละตัวแรงขึ้นงี้หรอ เพราะว่า DPS มันเยอะนะ 72,000 อ่ะ ไม่ได้แย่เลย พอๆกับไอตัวนี่เลยอะไอ Computer Woman อ่ะ อ่ะ ตอนนี้นะครับพี่ก็ทำการวางมาทั้งหมด 3 ตัวแล้ว ตัวที่ 3 ใกล้ตันแล้ว เดี๋ยวมาดูซิ อยากรู้เหมือนกันว่าจะจำกัดตัวลงหรือเปล่า อ่ะ ตอนที่ 3 ขึ้นเลเวล 5 นะครับ เรียบร้อย ตัวที่ 4 ตัวที่ 4 ลงไม่ได้ก็คือจำกัดในการวาง 3 ตัวละคร เอ๊วาง 3 ตัวละคร DPS ตัวละ 72,000 3ตัวรวมกันเท่ากับ 216,000 ใช่ไหมวะ ใช่ดิ เบา ส่วน skill คือยังไงวะ skill มัน ยิงแสงออกมาจากสะดือ เอ๊ะ แรงหรือเปล่าวะทุกคน <laughs> เอ้ยมันกากอะเนี่ย มันดูกากมากเลย คือวางได้แค่3ตัว แทนที่มันจะมี skill ตีกลุ่มหรือแบบ crowd control CC ที่ทำให้ติด stun ติดแช่แข็งเลยได้ใช่ไหม เอ้ยมันดูไม่ออกว่ะ พี่ดู skill มันไม่ออกจริงนะเนี่ย รู้แค่ว่าเป็นการยิงแสงเพิ่มมาจากตรงบริเวณหน้าท้องสะดืออะไรเงี้ย อะไรวะ เอาจริงมันขายได้ยังไงวะ เยอะขนาดนี้แล้วราคาตัวหนึ่งมันแพงนะ ถ้าสมมติคำนวณง่ายๆ มันก็แบบ เอาจากจำนวนที่มันขายทั้งหมดเกือบ4ล้าน Robux อาจจะเกินด้วย <laughs> ใช่ไหมมันตัวละ499หรือ599อะ แพงอยู่นะแต่แม่งกระโปกจัดเลย กระโปกเกิน เนี่ยมันเคลียร์ไม่ได้นะ แบบว่า damage เคลียร์ไม่ทันเลย บิ๊กบัตดูดีกว่า ตัวฟรีอย่างบิ๊กบัตดูดีกว่า หรือจะเป็น Frozen Camera ก็ดูดีกว่าเว้ย เป็นไง เป็นการรีวิวที่จริงใจไหมกากก็คือกาก ตัวนี้พี่ขอบอกว่ากากแล้วกัน มันเทียบกับตัว epic ที่แจกฟรีไม่ได้อะ ถึงแม้พี่จะไม่ได้เล่นมาตั้งแต่แรกแบบรู้ทุกตัวละครเหมือน Toilet Tower Defense ใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยมันกระโปก <laughs> ยิ่งเป็นตัวเติมเลยเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าน่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เดี๋ยวขอทำการตัดคลิปไปทางหลังเลยแล้วกันเนาะ สรุปแล้วนะครับ จากที่สังเกตมาจนถึง wave 50 ก็คือ พี่แกทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> skill ก็เบามากเลย สุดท้ายพี่ก็เลยต้องลงเจ้า Frozen Camera ไอตัวระดับ epic ที่ดีกว่าตัวเติมตัวนี้ พี่กำลังคิดว่าไอตัว epic มัน bug เว้ยมันเลยดูโกง ส่วนตัวเติมเนี่ยคือมาตรฐาน <laughs> มันดูแปลกๆนะ คือ ตัวเติมตีประชิดไม่ได้ แต่ตัว epic มันมีท่าตีประชิดแล้วก็ตีกลุ่มด้วย get ปะแม่งโคตรแปลกเลย ทั้งที่แม่งควรจะเป็นร่างหนึ่งกับร่างสองอะไรเงี้ย ระหว่างนี้ก็สแปมตัว epic รัวๆเลยนะครับ เพราะว่าทำ damage ไม่ทันจริงจังเลย นี่ตีไปใกล้ละใกล้ผ่านละ เนี่ยดูดิ ไอตัวร่างแรกเนี่ยจะเรียกว่าร่างแรกดีไหม Frozen Cameraman มันโจมตีประชิดได้ แต่ Glacier ที่เป็นตัวเติมอ่ะมันตีไม่ได้เว้ย งงจังเลย อ่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ขอสรุปจบเลยแล้วกันสำหรับเจ้า Glacier Titan Cameraman ตัวนี้ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อก็ได้ มันดูไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะ แต่ถ้าใครอยากสะสมก็ลองเอามาใช้ได้เช่นกัน เพราะส่วนตัวรู้สึก Frozen Cameraman อาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำไป ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า